สวัสดีปีใหม่ครับ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานตั้งแต่เดือนธันวาไม่มีคลิปออกมาเลยสำหรับวันนี้เรามีรถเข้าใหม่มานำเสนอหนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้า Mitsubishi Pajero Sport GT 2.5 นั่นเองนะครับรายละเอียดของเขาจะเป็นยังไง ผมพาไปชมเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นแนวนอนนะครับ โคมไฟใสๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้า ลิ้นด้านข้างด้านหน้านะครับ จะเป็นสีเทาเนาะ ตัดกันได้ดีกับสีดำนะครับ ดูสวยงาม มาต่อกันที่แม็กนะครับ เป็นแม็กเดิมนะครับ ยางใหม่นะครับ ดอกล้นๆกันเลยนะครับ เดินเหลือนะครับ มาดูต่อที่กระจกนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับ ตัวจับจะเป็นโครเมียมสวยนะครับ ยังใสอยู่นะครับ สีเดิมโรงงานเลย นี่อย่างสวยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านอื่นให้ไปชมภายในแล้วกันเนาะต่อกันที่ด้านท้ายนะครับ ตัวไฟ ก็สวยงามครับ สีแดงความโดดเด่นจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เป็นตัวก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมนั่นเองนะครับ โลโก้มิตซูบิชิสวยๆนะครับ มีโครเมียมตัดให้ดูสวยงาม Pajero Sport GT แวะดูด้านหลังสักนิดนึงอึ๊บ อึ๊บ โอ้โห ผมกดไม่สุดเองนะครับ ก็จะเป็น SUV นะครับ7ที่นั่งนะครับ ภายในกว้างขวางเบาะหนังสีดำเดี๋ยวเบาะค่อยไปดูแล้วกันด้านใน มาผมพาไปดูรายละเอียดด้านในกันเลยดีกว่าเนาะไม่พูดพร่ำทำเพลงไป มาดูกันที่เบาะเลยแล้วกันนะเริ่มต้นที่เบาะโอ้โหหนังยังแน่นๆเลยนะครับ เราทำให้ใหม่นะอันนี้ยอมรับเลยว่าเราทำให้กับลูกค้าใหม่มาสภาพเบาะก็ค่อนข้างที่จะไม่โอเคเท่าไหร่เปลี่ยนให้เลยหุ้มหนังให้ใหม่นะครับคอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำนะครับ จอเปลี่ยนให้แล้วลูกค้าเปลี่ยนมาให้นะครับ ไม่ได้จอเดิมจากศูนย์เนาะ เกียร์จะเป็นออโต้นะครับเบรกมือยังเป็น manual อยู่นะครับพวงมาลัย เป็น มัลติมีเดียมี cruise control ให้มี paddle shift นะ อัตราการเร่งเพิ่มมากขึ้น อยากแซงอยากเร่ง อยากจะเบียดใครก็ จัดได้เลยนะครับ มาตอนที่ด้านหลังดูความกว้างขวางกันบ้างนี่เลยนะครับ สมกับเป็น7ที่นั่งนะครับ เบาะหลัง ค่อนข้างดูดีนะครับ เบาะหน้าที่เราทำแต่เบาะหลังยังคงเดิมอยู่นะครับ ด้านหลังพับเบาะได้นะครับขนสัมภาระขนของ อยากสายแคมปิ้งก็ทำได้นะครับผมมาเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า มาดูกันที่เครื่องยนต์และบอดี้ด้านหน้ากันนะครับ นี่เลยคานเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับคานหน้าสวยๆใสต้องบอกเลยตัวนี้เป็น 2.5 GT นะครับแอร์ราวแล้วภายในสีดำ1เครื่องยนต์ 1.178 แรงม้าโอ้ยพูดไม่ถูกครับ 178 แรงม้าแล้วด้วยนะครับ body สวยๆ เดิมๆ อย่างนี้รถได้เดิมทั้งคันนะครับ ส่วนรายละเอียดการผ่อนและราคาจะเป็นยังไงไปติดตามกันต่อครับ มาครับก็มาสรุปราคาและยอดผ่อนนะครับคันนี้ผ่อนเพียง 7,000 นิดๆเท่านั้นนะครับ 7,000 นิดๆสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจก็ทักติดต่อนกหวีด หรือลิกออโต้คาร์มาทาง inbox ก็ได้นะครับ ใครสนใจเดี๋ยวผมจะแนบและแปะลิงก์รายละเอียดเบอร์โทรไลน์ไว้นะครับเผื่อใครลูกค้าท่านไหนสนใจ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับลิกออโต้คาร์นะครับ ช่องของเราดีๆ มีความรู้ให้แนะนำนะครับ ก็ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาหานกหวีดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายครับผม